สวัสดีครับคุณผู้ชม หนุ่มกรรชัยดำเนินคดีกับบังแจ๊ค ก่อนจะไปติดตามชมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดัง พร้อมกับคุณแจง ภรรยาของตลกคนดัง คือแจ๊สชวนชื่นนั่นเอง ได้เดินทางไปดำเนินคดีในกรณีที่มีเพจ เฟซบุ๊ก ใช้ชื่อวงของคุณแจ๊สชวนชื่น ในนามแจ๊สสนุกปิ๊กปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ก็มีเพจเพจหนึ่งได้นำชื่อนี้ไปใช้แบบคล้ายคลึงกันเลย ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นเพจของบังแจ๊คนั่นเอง โดยมีการโพสต์ข่มขู่พิธีกรชื่อดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัย ในกรณีที่หลังจากมีการนำเสนอข่าวเตือน คือคล้ายๆเหมือนไปวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องผ้าผูกเอวของคุณแตงโมในวันที่เกิดเหตุนั่นเอง จนทำให้สังคมเกิดความสับสน จนทำให้พี่หนุ่มกรรชัย มาวิพากษ์วิจารณ์กับความไม่เหมาะสม ล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยและคุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สได้เข้าแจ้งความที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับทนายตั้ม ซึ่งจะเอาผิดบังแจ๊ค ซึ่งตอนแรกหลายคนสงสัยว่ามันเป็นเพจของใครกันแน่ แต่ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีรอยสักอยู่ ซึ่งทุกคนบอกว่ามันคุ้นมาก และข้อความที่โพสต์ข่มขู่พี่หนุ่มกรรชัยนั้นก็คือ หนุ่มกรรชัยระวังตัวไว้ ลูกปืนจะมาจากไหน ก็ไม่รู้ ระวังตัวไว้ให้ดี ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมทำงาน แล้วมาแจ้งความเอาผิดกับคน ส่วนตัวก็ไม่ได้กลัวอะไรในการข่มขู่เลย เพราะมั่นใจว่าคนที่ข่มขู่คือบังแจ๊คแน่นอน ก่อนจะมาแจ้งความตัวเองมีการตรวจสอบข้อมูลแล้ว และได้คุยกับบังแจ๊คแล้ว และก็ได้มีคลิปเสียงอัดไว้ แล้วบังแจ๊คก็ยอมรับแล้ว ว่าเจ้าตัวนั่นแหละที่เป็นคนส่งข้อความมาข่มขู่จริงๆ ส่วนสาเหตุเกิดจากความไม่พอใจบทบาทหน้าที่พิธีกรของพี่หนุ่มกรรชัย และมีการเตือนสังคมสื่อมวลชนประชาชนที่ทำให้เข้าใจผิด และยืนยันว่าตัวเองทำตามกรอบจริยธรรมอาจจะมีผู้เสียผลประโยชน์ไปบ้าง พี่หนุ่มกรรชัยได้กล่าวไว้ ส่วนทางฝั่งคุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สที่เดินทางมาในวันนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าได้มีการนำชื่อวงดนตรี รูปภาพของสามีตัวเองไปสร้างเพจ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเสื่อมเสียความเสียหาย ซึ่งตัวเองเคยติดต่อให้ลบไปหลายครั้งแล้วกับทางด้านแอดมิน แต่ทางด้านแอดมินบอกให้ไปติดต่อกับบังแจ๊คเอาเอง เพราะเขาเป็นเจ้าของเพจตัวจริง ซึ่งก็เป็นที่ยืนยันได้อีกหนึ่งข้อมูลว่าเพจนี้คือเจ้าของคือบังแจ็คนั่นเอง ซึ่งสำหรับการยื่นหนังสือวันนี้เบื้องต้นเป็นเรื่องของเข้าข่ายข่มขู่ให้ตกใจกลัวนำเข้าข้อมูลที่เป็นเท็จ และตำรวจกองปราบปรามก็จะรื้อคดีของบังแจ็คทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ